Baby, take my hand. I want you to be my best friend. 'Cause you're my Iron Man, and I love you three thousand.
สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Milk is Happy ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแต่งหน้า ซึ่งวันนี้ถามว่าจะไปไหนก็ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นการแต่งหน้าที่ไม่มี reference อะไรเลย เรามาเริ่มกันเลย ก็ตอนนี้ก็คือหน้ามันแห้งมากใช่ไหม ก็ต้องบำรุงด้วยนะคะ อืม ฉีดน้ำแร่ไปแล้วนะคะ ก็ต่อไปก็คือลงบำรุงเนาะ วันนี้ก็จะใช้ของ Garnier นะจ๊ะ ก็คือแค่อยากมาทำคลิปอะแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะแต่งหน้าอะไรด้วยเนาะเอาจริงๆอืม เป็นไง แล้ววันนี้ฝนตกจ้ะแม่ ฝนตกค่อนข้าง แรงอยู่ อืม ก็คือว่างแหละ อืม เราลงมาบำรุงเสร็จแล้วใช่ไหมคะวันนี้เราลงแค่ตัวเดียวเพราะเราไม่ได้ออกไปไหนจ้ะ แล้วก็จะลงกันแดดซึ่งของเอ่อ Eucerin นะคะ อืม อือฮึ อืมประมาณนี้เนาะ ก็เราลงกันแดดเสร็จแล้วใช่ไหมต่อไปก็จะเป็นไก่ขันฮัลโหลบ่ายกว่าแล้วจ้ะลูก ต่อไปก็จะเป็น ตัวแบบ อ่ำ รองพื้นรองพื้นนะคะ วันนี้ก็จะใช้ตัวตัวเดิมจ้ะศรีจันทร์นะจ๊ะ กับฟองน้ำ ของอะไรก็ได้ ฉีดให้น้องชุ่มหน่อย อือหือ ก็ค่อยๆแทบแบบนี้นะ อืม มืดไปหรือเปล่าลูก ค่อยๆแทบแบบว่าไม่ต้องใช้เยอะมากเนาะ แค่แบบเบื่อ อยากมาแต่งหน้าให้ดูแบบแต่งหน้าแบบสาวขี้เกียจอะไม่รู้ว่าจะแต่งมาเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยเออ ซึ่งช่วงนี้ก็คือสิวแบบ ระเบิดระเบ้อจ้ะแม่ คางเคืองอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ลงไปให้ทั่วใบหน้าค่ะ แทบแทบจ้ะ เห็นไหมก็แบบค่อยๆเกลี่ยนะ อือโอเค ตอนนี้ก็ งานเบรกก็คือเสร็จแล้ว เป็นคนลงรองพื้นเร็วมาก จนเพื่อนทักว่าลงรองพื้นเร็วจังก็ก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองลงรองพื้นเร็ว ชินมั้งคะ อาจจะชินเนาะ เพราะว่าก็แต่งหน้าทุกวัน เคยมีวันหนึ่งแบบแบบไม่แต่งหน้าแล้วเพื่อนทักว่าไม่สบายหรอ ก็ออกเขินๆนะจ๊ะ เอาโอเค หน้าเราเสร็จแล้วใช่ไหมเรายังไม่ลงแป้งนะคะ ต่อไปก็จะเป็น แก้ม ซึ่งแก้มวันนี้ก็แบบแต่งหน้าแบบสาวขี้เกียจที่บอกตรงๆเลยนะจ๊ะ อ่ะ เป็นเอาลิปนะ ลิปสีออกส้มๆ แต้มไปค่ะ หนึ่งจุด แล้วก็ใช้มือเกลี่ยนะคะ เห็นปะ อืม อ่ะ ค่อยๆบิวเพิ่มเพราะว่าถ้ามันเยอะไปอ่ะ มันก็จะแบบว่า มันก็จะ ถ้ามันเกินมันก็จะยากแล้วไง ในการที่แบบเกลี่ยอะไรอย่างเงี้ย get feel ใช่ไหม ถ้าใครไม่ถนัดก็ใช้แบบฟองน้องฟองน้ำก็ได้นะ อืม อืม อืมเห็นห้องนี้เสร็จแล้ว ข้างหนึ่งค่ะ ค่อยๆเอามือแทบไปนะคะ เห็นปะ อืม แต่งหน้าเบาๆหรือเปล่า ค่ะ แทบๆนะ ค่อยๆแทบนะคะ โอเค ก็ได้หน้าเราประมาณนี้ ต่อไปก็จะใช้ลิปสติกสีอะไรดีวะ สีแดงนะการสีแดงอันนี้ของซูเปอร์มาร์อันนี้ใช้ดีมาก มากมากแล้วก็ไม่แพงด้วย ใช้ดีมาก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  เติมไป เห็นปะให้เรามีแบบมีสีขึ้นมานิดนึง มาตรงหน้าแก้มเราเลยก็ได้นะคะ นี่อ่ะ โอเค ก็คือแทบแทบแทบแล้วก็ วนมาตรงหน้าแก้มใช่ไหม เสร็จแล้วนะจ๊ะสำหรับแก้มของเราต่อไปก็เป็นตาซึ่งตานี้เราก็ขี้เกียจอีกเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ตัวเดิมนะจ๊ะที่เป็นลิปอะเออ เป็นเบสของตาเราหน่อยอะไรหน่อย ก็คือว่าเอาจริงๆก็คือที่อยากมาแต่งหน้าก็คือเหงาแหละคิดถึงด้วยเพราะไม่ได้แต่งหน้ามาสักพักแหละเพราะยิ่งช่วงที่ใส่แมสก็คือหน้าเป็นศพเลยจ้ะ อืม แล้วก็เพิ่งสอบเสร็จอะไรอย่างนี้ด้วยนะก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรเท่าไหร่ ค่อยๆทำใช่ไหม ตาก็จะมีสีแบบ สดใสขึ้นมานิดนึง ก็คืออาแทบจ้ะ นิ้วค่อยๆแทบมันจ้ะ โอเค เห็นปะ อ่ะ ในส่วนของตา ก็จะได้ เดี๋ยวเราขอเสร็จแป้งฝุ่นหน่อยเนาะ ตัวเดิมจ้ะ เอ็ม ที ไอ จ้ะ เอาพับแตะไปแล้วก็แทบค่อยๆแทบนะ อืม มา อืม ก็จะได้สี หน้าเราที่ค่อนข้างแมท ขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง อ่าค่อยๆเนาะ อ่ะ เราได้ตาของเราประมาณนี้แล้วเนอะนะ แต่คาดเบ้าไม่ใช่รอยดั้งก่อน ตัวเดิมมาจากสีกลางจ้ะ อืม ประมาณนี้แล้วก็เราก็จะเอาสีเดิมสีกลางเหมือนกันมาขัดเบ้าหน่อย เริ่มจากหางตาจ้ะ ค่อยๆเกลี่ยแล้วก็เบนเข้าข้างใน แล้วก็ลงล่างหน่อย เหมือนเดิมค่ะเห็นไหม แล้วก็ลงล่างหน่อย อืม โอเคในส่วนของตา ก็ใกล้แล้วเดี๋ยวเราขอเติมสีวิงวิงหน่อยตรงกลางตาให้ดูมีอะไรนะคะสีนี้จ้ะ น้องเขาจะเป็นสีออกแบบนี้ประกายแบบว่า shimmer ออก rose gold เบาๆแต่ shimmer จะเม็ดใหญ่แล้วก็แบบเลิศอยู่ตรงกลางตา แล้วก็ค่อยๆ tap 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 อืม ก็คือวันนี้แสงไม่ดีมากๆแม่ อ่ะ tap ออกมา อ่าโอเคแล้วก็ทาลงโอเค อ่ะ เห็นไหมตาของเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งเสร็จแล้วง่ายมากแล้วก็เดี๋ยวจะ ปัดแก้มเพิ่มเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ เบาไปค่ะพี่สีนี้สีส้มๆแบบนี้ เคาะหน่อย ให้มันถูงๆหน่อย ปัดบนหน้าแก้มแล้วก็ปัดบนจมูก โอเค ต่อไปนะคะคือการเขียนคิ้วค่ะ Brow Pencil เราใช้ของ Super Shades Super Slim คือ slim มากดีนะ ดีอยู่ หัวแค่นี้จ้ะ นี่นะคะ แล้วก็ปัดหน่อย ปัดให้น้องเขาขึ้นมาหน่อย ไม่รกนะ แล้วก็เริ่มจากหางคิ้วก่อนนะ เริ่มที่หางคิ้วให้เป็นตรง เพราะว่าไม่ได้คือคือไม่ได้กันคิ้วเลย แล้วก็ทาเข้ามาข้างในค่ะ โอเค เห็นไหมแล้วก็เอานี้ขยี้เข้าไปหน่อยอึ๊บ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  ก็จะได้คิ้วที่ธรรมชาติ แล้วก็คิ้วค่อนข้างรกอยู่อันนี้นะคะ ข้างหนึ่ง เอ่อ ก็ระบายอ่ะเห็นไหมได้หางคิ้วแล้วก็ระบายค่อยๆทาเข้า นี่ เสร็จแล้วแล้วก็ใช้ตัว ตัวนี้นะจ๊ะ เป็นมาสคาร่าปัดตัดแล้วมาปัดคิ้วหน่อย อืม อืม ว้าย คิ้วเสร็จแล้ว ตาเสร็จแล้ว เหลือ มาสคาร่าหน่อย แต่ปัดมาสคาร่านะ ก็คือยังไม่ได้ดัดขนตานะจ๊ะ ก็คือปัดข้างบน เห็นไหม ปัดข้างล่างด้วยอ่ะ ปัดมาสคาร่าเสร็จแล้ว แล้วก็เราจะดัดขนตานะคะ ซึ่ง ดัดทับมาสคาร่านะ แล้วก็ดัดเข้าไป นี่ ก็คือสะพรึงมาก นี่ เห็นนะ ก็คือเสร็จแล้ว ตาแก้ม เหลือในส่วนของปาก จะใช้สีนี้นะคะ สีเดิมที่เราทาตาเนี่ย ทาจ้ะ เรานิ้วเกลี่ยนะคะ นะ เบนออกมา ค่อยๆแทบ อ่า อืม นี่ เสร็จแล้วแต่ยังไม่พอค่ะ ตัวนี้นะคะของเซเว่นนะจ๊ะ เบอร์ศูนย์หก Sugar Almond นะ เป็นสีแดงก็คือเติมตรงกลางปากไป ให้พอมีแบบ layer เบาๆนิดนึงนะคะ อ่าโอเคงานเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวขอไฮไลท์นิดนึง ซึ่งไฮไลท์ในวันนี้จะใช้ ตัวนี้ตัวเดิมนะจ๊ะ สีนี้นะ อ่ะ ตรงนี้จ้ะ จมูก นะ กลางปากนิดนึง อืม แก้มเบาๆ เบาไหมก็ไม่เบาอยู่นะ อีกข้างหนึ่ง แต่งหน้าแบบฉบับขี้เกียจ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดู finish กันนะคะ ไปดู finish look ก่อนนะคะ มาค่ะ